คุณยายมาเสิร์ฟเองเลยนะคะ
ว้าว
มาแล้ว
เดี๋ยวลาบตุยมาเนาะ
ครับ
นี่
อืม ลาบ
คนเหนือจะแต้เลยเนาะ มาแล้วค่ะลาบเหนือคั่วจ้า
มาแล้วค่ะ ลาบหมูเจ้า
ว้า วเด็กเสิร์ฟสวยนะเนี่ย
อืม
เออ
หยอกเย้า
สาว 50 ปีก่อน
หยอกเย้าคุณยายเล่นนี่ อ่ะ ลองค่ะ
ครับ อืม ผักแก้มด้วยฮะถึงจะอร่อย ครับหมูตามครับ
ยังอีกยังอีก ยังอยู่ร้านอาหารเหนืออยู่ยังไม่กลับจากร้านอาหารเหนือมาค่ะทุกคนวันนี้เราพา ผู้ชายมากินข้าวซอยกันนะคะ
อืม อื้อหือ
สนใจไหมวันนี้
สนใจเลยฮะ วันนี้เป็นคนเหนือกะ
กันเหนือกระเจ้า ตำก่อ ยังไม่ได้กิน
ลัง บีบมะนาว
บีบมะนาวชืบ โอ้โหน้ำเข้มข้นมากอะ
ดูดิ ดูสีน้ำฮะ
เส้นแบนด้วย
เส้นแบนด้วยนะ ครับ
สูตรเส้นกันเลยนะ ว้าว
อืม
เป็นไง
เหมาะขนาด
หม้อขนาด
อืม
อีกาหม้อขนาด
ไก่ครับ
น่องไก่น่องบึ้มๆใหญ่ๆนะ
อืมใช่ครับต้องใหญ่มาก นี่ครับ
ลำก็
น้ำก่อน
อือหือ <laughs> สดน้ำ
หอม อืมอร่อยมาก
ฉ่ำเลยนะ รสชาติเป็นไงบ้าง
เหมาะขนาด ล้ำก่อน ไก่ผักกาดดองหอม อุ้ยเส้นเอาเส้นออกก่อน นี่ครับ อืม หอมตาม อร่อยมาก
มาแล้วค่ะลาบเหนือคั่วจ้า
หมูเจ้า
เด็กเสิร์ฟสวยนะเนี่ย
<laughs>
หยอกเย้า หยอกเย้าคุณยายเล่นนี่ มาอันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ
แกงหมูนะ
ลาบเหนือคั่วแห้ง
อืม
นี่ค่ะ ลาบเหนือคั่วแห้งนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนเนาะ มีหอมเจียวกระเทียมเจียวโรยมาด้วย มาลองชิมรสชาติกัน ข้าวเหนียวจิ้ม นี่ไส้เขามีความทอดมาด้วยนะไส้อะเห็นไหมเขาทอดกรอบมาด้วยนะ
อืม
ใส่ใจมากอะ นี่ค่ะ นี่ หอมมากข้าวเหนียวตามค่ะ
เนี่ย ทำเลย อืม ผักเดี๋ยวผักตามมาผัก เข้ากันไหม
ยอด
อืม
แคบหมูค่ะ
ฟินไหม
จัดว่าเด็ด เดี๋ยวลองไส้อั่วอีกอย่าง
มาตำกันให้ได้นะครับ
อ่ะ ลองค่ะ
ครับ อื้อหือ ผักแก้มด้วยฮะถึงจะอร่อย ครับหมูตามครับ อื้อหือโคตรเข้ากันเลย
ฉ่ำเนาะ
เข้ากันมาก
เขามีความทอดตับทอดไส้ด้วยนะ
นี่ครับทอด
ใส่ใจมากอ่ะ เห็นไหม
อืมทอด
กรอบๆเลยอ่ะ แล้วรสชาติก็เข้มข้นมาก
อร่อยมากครับ
ทำให้ดูวิวบรรยากาศภายในร้านนะคะนี่ โล่งๆแบบนี้เลย เห็นไหม มาแล้วค่ะไส้อั่วของเรา มาแล้วค่ะ นี่ ขีดละ50 บาท ไปค่ะไส้อั่วมาแล้ว นี่ข้าวเหนียวจิ้มรอเลยนะข้าวเหนียวจิ้มรอว่ะข้าวเหนียวปั้นไว้รอเลย นี่ค่ะ
ดูดิดูดิ อื้อหื
นี่ดูความเครื่องเขาข้างในเห็นไหม
อ
วัด เหนียวตอน
เป็นไง
หอมมาก
อร่อยนะ
อร่อยไม่เลี่ยน หอมเครื่องหอม ไม่มันด้วย ใช้ได้จริง เดี๋ยวเจงลองเดี๋ยวเจงลอง
อืม ได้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 
โอเค โอ้ย
นี่ครับนี่เป็นไง
อืม
อื้อหือ
นี่นะครับข้าวเหนียวตาม
เหมาะเลย อืม พอดีอ่ะ
หอมเครื่องเนาะ
เครื่องกำลังแน่นมาก
ไม่เลี่ยนด้วย
อร่อย
เหมาะขนาด
ยีกาเหมาะขนาด
ถ้าใครอยากตามมานะคะ ชื่อร้านเฮือนกาแล เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันพฤหัสนะคะ ทางลงหาดพยูนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ พิมพ์เข้าไปในพิกัดพิมพ์พิกัดเข้าไปใน Google เลยค่ะ เดี๋ยวหมุดจะพามาที่ร้านเขาเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ
อร่อยครับ อาหารคนเมือง